สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้สนามบ้านโนนภิบาลครับ ที่แม็กขนมจีนสีปล่อยรางวัลครับผม หายืนครับพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวโค้งก่อนจะหาโค้งก่อน
ใส่กัน
เอาไปตามเอาไป
กำลังใส่น้ำมันครับพี่น้องครับ
นี่
จับไปหลายครับ
ที่ใส่น้ำมันก่อนครับพี่น้องครับ
บอกอะไรบอกมาใกล้
ถอยออกลูกถอยออกครับ เดี๋ยวน้ำมันจะถือ
ยืนมาใกล้บอกลาไฟมัน
ยืนที่
หน่อยใส่
ยืนก็ได้ครับ
3 นาทีครับพี่น้องครับ เอาความสูง บังน้ำอยู่นี่คือ 120 ครับความสูงครับพี่น้องครับ ใส่เบิ้งให้เบิ้งตอนใส่น้ำมันครับพี่น้องครับ
เคลื่อนไหว
ใส่แบบนี้นะพี่น้องครับ
เดี๋ยวนั่นเหรอจ๊ะ
เบิ้งพ่อใส่น้ำจิ้มครับพี่น้องครับเบิ้งตอนจุดครับ พี่น้องครับ จุดแล้วจุดแล้ว ชีวิตกำแพงบ่พี่น้องครับนี่มันลมแห้งบ่ต้องย่างบ่ต้องย่าง บ่ต้องย่างบ่ต้องย่าง บ่ต้องย่าง จุดแล้วพี่น้องครับ
สามครับ
จุดแล้วพี่น้องครับ แล้วพี่น้องครับ
ไป
อ้าวลมบักแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
3 นาที
หมุนไป หมุน ลมเจ้าเจ้าหมุนไป
ตั้งตัวได้ก็ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องครับ หาเสาครับพี่น้องครับ หาต่อหาครับพี่น้องครับ โอ้ยลมพี่น้องเอ้ย
มาเห็นที่รถบัสเขา
นี่คือหน่วยที่ 3 ครับพี่น้องครับ หน่วยแรกของทางเจ้าภาพบ้านโนนภิบาลเพิ่นจูดไปได้ความสูง 120 แล้วครับ บั้งที่ 2 กับไหม้คามือครับพี่น้องครับ นี่หน่วยที่ 3 ในรายการครับพี่น้องครับ ในสนามนี้ครับ
เเวลานะพยาบาลตัวไปเลยนะ
ลมแฮงพี่น้องครับ
แม่น แต่ว่าจับตัวนี้กับพยาบาลนี่กันนะครับ ผมเอากรรมการจาก
ครับ ผมปล่อยรางวัลนะครับพี่น้องครับ ความสูงครับ สนามบ้านโนนภิบาลครับผม
เมื่อไหร่ขึ้นสูงสุดก็จะซื้อห้าน้อยเลย
วันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกาครับ มื้อวันที่ 3 บ้านนาแพงครับพี่น้องครับ
แรก
ซ่างจ่อยก็สิครับ รอเบิ่งคลิป
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เบิ่งเวลา
รอเบิ่งได้ความสูงแล้วพี่น้องครับ มันบ่มีคู่แข่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ กรรมการก็สิจับแบบนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ ความสูงครับ เพิ่นก็สิเล็งไม้แบบนี้ครับพี่น้องครับ ครับ ก็สิมีความสูงครับ หมดเวลาครับพี่น้องครับ 116 116 นะ มันเกินอยู่ 116
เท่าไหร่ล่ะนั่น 115 ลูกที่สาม
น้องคู่นี้ฝาก2 นาที 15 วิครับสร้างแป๊ก แห่งหนองสีแก่ครับ ฝั่งซ้ายจอนี่ก็คือสิเป็นของสร้างวัดครับพี่น้องครับ ทีมงานสร้างวัดทีมงานคู่ตาครับพี่น้องครับเตรียมระบบครับ ใส่น้ำมันอยู่ครับพี่น้องครับคนละฝั่งศาสตร์เลยมันล่ม ซีกศาสตร์ฝั่งนี้ก็สิเป็นสร้างแป๊ก ซีกฝาก ทางฝั่งซ้ายจอนี่ก็สิเป็นของสร้างวัดทีมงานคู่ตาครับเบิ่งตอนจุดครับ จุดแล้วครับพี่น้องครับ2 เสา15 วิ นาที15 วิครับพี่น้องครับ จุดแล้วครับ นาที15บ่ นาที15ดิ ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่ครับเมื่อไรพี่น้องครับฟังนั่น ของสร้างแป๊กกัน ไปครับพี่น้องครับ ไม่ครับมือจับกันของสร้างแป๊กกันสิรอดว่าพี่น้องกันนั่นบ่รอดเด้นั่นนั่น
แห้งกระซังบ่เกี่ยว
นั่นนั่น
ไปเลยไปเลย
นั่นนั่นนั่น
มึงสิตีลังกาไปก็สักทาง
พี่น้องครับ นั่นไหมกันพี่น้องครับหน่วยหนึ่งไหมครับมือเจ้ากันครับพี่น้องครับเพิ่งคูไหมครับ เริ่มครับพี่น้องเลยสามนอนสร้างวัดครับสร้างวัดอยากล่องใส่ครับวันนี้โอ้ เขาก็กลมเห็นสุดพี่น้องเอ๋ย บันเลยแขน โทษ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  เงินพันกี่พวปิวแล้วบัดนี้
เอียงอ่ะ
21 ลอง100 บาท
อันนี้ พี่แม็กขนมจีนครับ
มันครับมันคือเขาเนี่ย
มันหมานครับมันหมานมันหมานอ้าวใส่น้ำมันมีน้องครับเบิ้งตอนจูดครับ
เอาย้อนลงอีก
เอาจูดแล้วครับพี่น้องครับ สามนอน ในเวลา ความสูงนี่ รางวัลนี่3 นาทีครับแต่ว่า จูดกัน4 นาทีครับ ปล่อยแล้วพี่น้องครับ ไปแล้วไปแล้ว เอา บ่สนครับพี่น้องครับขึ้นไปแล้ว
เบิ้งค่ะเบิ้ง
อ้าวหน่วยเทิงหูบแล้วพี่น้องครับ ซูมเลยพี่น้องครับ ไปมองเวลาเด้อพี่น้องครับไปมองเวลาเด้อ
บอกเวลานะบอกเวลานะ
ไปเบิ่งเวลาน้ำเพิ่นเด้อ
ไปเรียบไป
เอาผมสิย่างไปหากรรมการนะพี่น้องเด้อ
ยาวเขาแพ้ลมแถวนี้
ผมสิย่างไปหาเวลาน้ำกรรมการครับพี่น้องครับอยากสั้นครับพี่น้องครับ เอา โอ้สั้นเด้อพี่น้องผมย่าง ก็เบิ่งเวลาน้ำกรรมการครับทึ่งตะเวนยุกไก่ครับพี่น้องครับ
ยันตะโตไตยันตะโต
โอ้ยบ่เห็นโค้มพี่น้อง
เอา1 นาทีผ่านไป
1 นาทีผ่านไปครับพี่น้องครับมาหอดกรรมการแล้ว
เอาสี่
โอ้หน่วยทึ่งเหรียญแห้งนี่พี่น้องครับ อ้าว ไม่ถึงอย่างมีอาการยังน้อยนะพี่น้องเด้อ
ตัวล่างบ่สัตว์เลย
เอา
เอาสู่ตัวล่างบ่ได้เดี๋ยว สู่ตัวล่างบ่ได้เดี๋ยว เอาตัวล่างตัวล่างเบือนเหนียว
โอ้
สู่ตัวล่างบ่ได้สู่ตัวล่างบ่ได้
โอ้ผมขออนุญาตของผมนะพี่น้องเด้อ นั่งเหลี่ยมเลยพี่น้องครับ
เอาสู่ตัวล่างบ่ได้เอา โอ้ยสู่ตัวล่างบ่ได้ควบอ่ะ
2 นาทีผ่านไป
2 นาทีผ่านไปพี่น้องครับ ผมอยู่ใส่พี่น้องมันอยู่ไกลตะเวนครับ
ว้ามันตั้งกันจ้ะ ขึ้นไปแล้ว
4 นาทีนี่พอดีโค้มรุ่นนี้
บัวเขา4 นาทีเขากินกันไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ
หน่วย
นั่นน่ะแข้งขึ้นมาแล้ว
อ้าวหน่วยลางกำลังเสียงมาพี่น้องครับ
แข้งขึ้นมาแล้วครับนั่นน่ะตัวล่างอะแข้งขึ้นมาแล้ว
ตัวนี้ลมบ่
ยังแพ้อยู่ดิยังแพ้ตัวเทิงอยู่ดิ
แพ้ตัวเทิงอยู่
ตัวเทิงอยู่
มัน4 นาทีมัน4 นาที
เออ
เขาเจ้าสี่แต่ว่าเขาเอาสาม
เออหลักเขาเอาสาม
หลักสามแต่ว่าข้างนอกสี่ครับ
เดี๋ยวอีก
กินกัน
ท่านนี่
กำลังดึงอยู่ว่ะ
กินกันหน่อยๆนะ ยันระเบิดโอ้ยยันระเบิดเด้อ
จักนาทีเหรอ
3 2 1
หมดเวลารายการ3 นาที
เอาเหลืออีกนาทีหนึ่งเหลืออีกนาทีหนึ่ง
อันนั้นแล้วเจ้า
115 115
จับใจคนนะ
อ้าวหน่วยลางเสียบแล้วพี่น้องครับ
หมูนั่นบ่ได้เกี่ยวดอกเขาเจ้านั่นกันเอง
นั่นอีกนาทีหนึ่งเป็นยังสิพัฒนาได้น่ะคอยว่าอย่างนั้นเห็นว่าน่ะ นั่นน่ะ
เอาแล้ว
จับจับจับ บอกกันเอาน่ะ
อ้าว
กรรมการเบิ่งให้
ตัวล่างตัวล่าง
เขาเจ้า4 นาที
โอ้บ่เห็นโค้มเลยพี่น้องครับมันเหลี่ยมครับพี่น้องครับ
ผมสูสีกันครับ ฟังทางนี้ขึ้นน้ำแล้ว แม่นฟังหัวขึ้นน้ำแล้ว เอา
ระเบิด ฟังหัวชนะฟังหัว
เอา
ฟังหัว
บังหัวชนะครับพี่น้องครับสร้างบัตรกินไปครับคู่นี้ครับ คู่ต่อไปครับ เอาครับพี่น้องคู่นี้ ตัวแก้รถดำครับ สามยืนครับพี่น้องครับ กินสามเหมือนกันครับทางนี้ครับ แม่ผู้ตาครับ สร้างวัดครับพี่น้องครับ สามยืน14แผ่นครับ ใส่น้ำมันอยู่3 นาทีครับพี่น้องครับ เอาทางขวนล่องเกียร์พี่น้องครับ นอกรายการ ขึ้นไปแล้วครับ ไม่ อ้าวขาดเยอะพี่น้องครับเอา รอเบื้องตอนจุด ของครูนี่ครับพี่น้องครับ จุดแล้วครับพี่น้องครับ สายมือนี่ทีมงานแม่ครูตาครับสร้างวัดครับหัวมือคือเป็น ทีมงานรถดำครับพี่น้องครับ จุดแล้วครับจุดแล้ว ปล่อยแล้วพี่น้องครับ อ้าว หน่วยหนึ่งขึ้นไปพูดแล้วพี่น้องครับ หน่วยหนึ่งลงอยู่นี่ครับหน่วยหนึ่งไปพูดแล้วจะไปบายไปบายเด้อ หน่วยหนึ่งขึ้นไปก้อนครับพี่น้องครับ ขออนุญาตถ่ายหน่วยต่ำก่อนนะพี่น้องครับมันหามีเสียว หน่วยทึ่งห่างเลยพี่น้องคุณ ตรงนี้เบิ้งพี่น้องเห็นอยู่ครับเห็นในกล้องเห็นอยู่3 นาทีครับพี่น้องครับคู่นี้1 นาทีผ่านครับพี่น้องครับ1 นาทีผ่าน อ้าวหน่วยล่างนี่ จี้เข้าไปครับพี่น้องครับแต่ว่ามัน อยู่ไกลเหลี่ยมครับพี่น้องครับ
ความเลยตามกูเหรียญนับเรียบร้อยเลยเว้ย เร็ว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 
หน่วยต่ำขยับไปแล้วพี่น้องครับ สู้มึงกันนะพี่น้อง
เบอร์
ไอ้หน่วยต่ำครับพี่น้องครับ
มันหาเรา
เห็นไหมพี่น้องครับสู้มาอีก อ้าวเห็นแล้วพี่น้องครับนี่ หน่วยต่ำขยับเข้าไปครับพี่น้องครับหน่วยต่ำที่ขบเหลี่ยมได้บ่ หน่วยต่ำที่ขบเหลี่ยมได้บ่พี่น้องครับ อ้าว หน่วยต่ำเหลี่ยมดีครับหน่วยต่ำเหลี่ยมดีครับหน่วยต่ำเสียบขึ้นมาครับ เดี๋ยวนี้เป็นเหลี่ยมของหน่วยต่ำขึ้นไปแล้วครับเสียบขึ้นไปแล้ว อ้าววันนี้พี่น้องครับ หน่วยต่ำเสียบไว้เลยครับพี่น้องครับ 50 วิบ้านไปครับเหลือ10 วิสุดท้ายครับพี่น้องครับ หมดเวลาครับ ทีมงานแม่กู้ตากินไหมครับสำหรับคู่นี้เบิ้งคู่ต่อไปครับ แล้วครับพี่น้องคู่นี้ ซ่างขวัญ ซ่างแปกดวนกับซ่างขวัญครับพี่น้องครับ สามเสาข้างตั้ง อุ้ย
อย่าไปลง YouTube เดี๋ยวข่อยบ่กดไลค์ให้ได้มื้อแลง
เอ้ยขนอะไรเนาะขนอะไรตัดออกว่าขนนี่ ซ่างขวัญก็มาดีครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งตอนจุดครับสิจุดแล้วครับพี่น้องครับ3 นาทีครับสำหรับคู่นี้ใส่มือซ่างแป๊ก น้องสีแก้วครับหัวมือ
สามเป็นครึ่ง
ซ่างขวัญครับ
ผมสองบังอยู่เฮียนติดเลยเหรอ ไล่ตังครับไล่ตังปากสองไล่ตังสามเป็นครึ่งก็คือ เขียแก้วครึ่งนึงต่อแผ่นหนึ่ง
สิจุดแล้วครับ
เติมมันนี่ใหญ่ อันนี้ได้เดี๋ยวผมหยิบมันเหือน พวกเจ้าบอกกันเลย
จุดแล้วครับจุดแล้ว ปล่อยแล้วพี่น้องครับ เอา ซ่างแตกไปก่อนครับพี่น้องครับ เอาซ่างขวัญกับแหมไหลครับพี่น้องครับ
แหบซื้อๆหรอวะ ไหวหรอกครับไหวหรอกแหบซื้อๆแหบซื้อๆหรอก
เอาซ่างแตกน้อยบนครับพี่น้องครับหัวมือครับ ซ่างขวัญนี่ซ้ายมือครับ
มันแลนนี่มันช่วงนี้มันแลน ถ้าบ่ไหวไหว
เหลี่ยมของทางซ้ายมือของซ่างขวัญครับพี่น้องครับ
1 นาทีแล้ว
สร้างขวัญน้ำห้างครับพี่น้องครับ สร้างขวัญใหม่พี่น้องครับ สร้างแตกกินไปครับพี่น้องครับรับชมครูต่อไปครับ
สวัสดีครับ FC ซ่างจ่อยเก่าแล้วครับคือเก่าแล้วครับนี่ซ่างจ่อยเก่าแล้วครับ คนกู หน้าตาหล่อๆเก่าแล้วครับใส่โอ้รูปหล่องามๆเป็นตาหมานคือเพิ่นว่าแล้วครับ อันนี้ก็ทีมงานแม่คู่ตาครับแม่คู่ตาครับ ว่าแม่นนุ่มเหมือนดิจิตอลนั่นวะโอ้ย โอ้
เอาของซ่างจ่อยใส่มือครับพี่น้องครับ ของซ่างจ่อยใส่มือครับเหลี่ยม บังกันแล้วครับพี่น้องครับ
ไป เล่นมาเนี่ย มาเลยมาเลย
ซ่างจ่อยน้อยต่ำครับพี่น้องครับ
เล่นมาเนี่ยเล่นมาเนี่ย
ลงมาเฮ็ดหยัง ลงมาเฮ็ดหยังลงมากูกินน้ำเยอะดิ ลองเบิ่งกูขี้หัวล่ะ
ซ่างจ่อยในต่ำครับพี่น้องครับสร้างวัดน้ำห่างแล้วเดี๋ยวนี้ครับ
ไปยืนไปลูก
ต่างคนต่างเหยียดแล้วพี่น้องครับนี่ ซ่างวัดน้ำห่างเลยครับพี่น้องครับ
บ่เห็นความมือ
โอ้น้ำห่างเลยพี่น้องเอ้ย พี่บ่ทันครับพี่น้องครับนี่ ห่างๆครับ
ยืนนางบวชรวม
โอ้บ่ขึ้นเลยพี่น้องครับ 2 นาทีเครื่องแล้วครับ สิบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ50 วิแล้ว หมดเวลาครับสร้างวัดกินไปครับสำหรับคู่นี้ครับเบิ้งคู่ต่อไปครับ